สวัสดีครับ ชาวตุลครับผมณัฐการแก้วเพิ่มจาก YouTube ช่อง Nat Astro นะครับ ดูดวงชาวตุลนะครับ ดวงดีปี 2564 นะครับ มาดูว่า ชาวตุล จะมีชีวิตยังไงบ้างนะครับ <coughs> ดวงของชาวตุลนะครับ ชาวตุลคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนของทุกปี หรือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีตุลนะครับ ใช้ได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ โอเค เริ่มแรกนะครับ มาดูมุมดาวนะครับ มุมดาวค่อนข้างจะทำมุมที่ตึงเครียดนะครับ เป็นมุมเล็ง มุมจตุโกณนะครับ มฤตยูกับอังคารเล็งอยู่ตอนนี้พฤหัสกับเสาร์ จตุโกณนะครับ ก็ทำให้มุม ทำมุม แตกหักนะครับ มุมปะทะกับลัคนา ก็ทำให้ชีวิตโดยภาพรวม ในปี 2564 ค่อนข้างที่จะตึงเครียดต้องเหนื่อยนะครับ กับภาระหน้าที่นะครับ ความรับผิดชอบ ต่อไปวิเคราะห์ดาวใหญ่นะครับ ดาวมฤตยูนะครับ เป็น7กับลัคนานะครับ ถ้าเป็นดาวที่ดีก็ช่วยส่งเสริมให้ชาวตุลฉลาดนะครับ มีโอกาสได้คู่ครองนะครับ ในช่วง มฤตยูเข้ามาตั้งแต่ปี 59 แล้วนะครับ จนถึงกรกฎาคมปี 2565 นะครับ แต่ถ้าดาวมฤตยูเป็นดาวลอยอยู่ เรือนอริมรณะวินาศของชาวตุลเนี่ยนะครับ เมื่อมะเร็งลัคนา 5 ปีมาแล้วนะครับ ก็อาจจะมี เหตุให้ ชาวตุลเลิกลาหย่าร้างกับคู่ครองคนรัก หรือเขาอาจจะเจ็บป่วยนะครับ หรือสูญเสียบางคนเลิกกับคนรักแล้วมีใหม่นะครับ โอเค มาดูดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์เป็นเกษตรในเรือนพันธุนะครับ เป็น4กับลัคนานะครับ ก็ถือว่า ถ้าดาวเสาร์เดิมเนี่ยนะครับ เป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรราชาโชคนะครับ อย่างเช่น ดาวเสาร์เป็นมหาอุดกุมลัคนาเนี่ยนะครับ เมื่อดาวเสาร์เข้าพันธุก็มีโอกาสได้รับตำแหน่งใหญ่โตนะครับ การงานเจริญก้าวหน้ามั่นคงมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าดาวเสาร์เดิมเสียนะเป็นดาวลอยอริมรณะวินาศนะครับ ก็อาจจะทำให้หรือจรมาเป็นกาลีเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้ ภายในครอบครัวหรือที่ทำงานมีความตึงเครียดนะครับ พ่อแม่อาจจะเจ็บป่วยหรือญาติพี่น้องมีปัญหากันนะครับ บางคนก็อาจจะมีปัญหา เกี่ยวกับที่ทางมรดกนะครับ บางคนก็มีเหตุให้ซ่อมรถซ่อมบ้านนะครับ หรือญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยต้องคอยดูแลนะครับ การงานก็ค่อนข้างจะเหนื่อยทีเดียวนะครับ ดาวราหูนะครับเป็นเจ้าเรือนปุตตะอยู่มรณะนะครับก็ ช่วงนี้ จุดดีของราหูเข้ามรณะก็ถือว่าทำให้ไม่ค่อยลุ่มหลงมัวเมานะครับทำให้มีสติ นะครับในการดำเนินชีวิตและธุรกิจนะครับ แต่ด้านเสียของปุตตะเข้ามรณะช่วงนี้ไม่มีโชคลาภนะครับอย่าไปเสี่ยงเล่นหุ้นเล่นหวยนะครับ ดาวราหูมันเกี่ยวกับโชคลาภนะครับแล้วปุตตะมรณะก็หมายถึง ลูกหลานอาจจะเจ็บป่วยหรือต้องห่างไกลกันเช่นลูกหลานไปเรียนต่อต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะครับ หรือใครมีลูกน้องบริวารลูกน้องอาจจะลาออกนะครับก็ทำให้กระทบกับเรื่องการงานเหมือนกันนะครับ มาดูดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัส เป็น4กับลัคนาแม้จะเป็นนิดก็ไม่เสียหายนะครับนะก็ได้ดาวเสาร์เป็นเกษตร เพิ่มกำลังให้นะครับ และก็ได้ปทุมเกณฑ์ด้วยนะครับก็ทำให้ดวงชาวตุลดีขึ้นจากดาวพฤหัสนะครับ นะได้ทั้งดวง ปทุมเกณฑ์และนรอุดมเกณฑ์จากดาวพฤหัสและดาวเสาร์เป็น4กับลัคนาเนี่ยนะครับก็ทำให้ฐานะการงานและการเงินดีขึ้นมั่นคงมากขึ้นนะครับ และมีช่วงหนึ่งที่ดาวพฤหัสจรเข้าปุตตะนะครับก็ถือว่าช่วงนี้ดีคนโสดก็มีโอกาสได้พบรักใหม่นะครับ หรือใครที่ทำโครงการใหม่ๆก็จะประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้านะครับ หรือลูกน้องลูกหลานบริวาร ทำให้เจ้าชะตามีความสุขความสมหวังนะครับเช่นมีลูกหลาน ประสบความสำเร็จในการศึกษาเจริญก้าวหน้านะครับ หรือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทำให้เจ้าชะตามีความสุขภาคภูมิใจในบุตรหลาน และบริวารนะครับ หรือชาวตุลท่านใดต้องการจะมีลูกในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะได้ลูกเหมือนกันนะครับ ช่วงเมษาถึงกันยายน 2564 นะครับ นี่คือภาพรวมของดาวใหญ่นะครับ มาดูดาวประจำตัวนะครับดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวของชาวตุลนะครับปีนี้ดาวพระศุกร์โคจรดีนะครับไม่วิปริตเหมือนปี 2563 นะครับก็ทำให้ชีวิตมีปกติสุขมากขึ้นนะครับ ชีวิตไม่ค่อยเจอปัญหาเจอ วุ่นวายเหมือนกับช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าชาวตุลท่านใดมีดาวประจำตัวเข้มแข็งเป็นเกษตรมหาอุดมาจากราชาโชคนะครับ ในพื้นดวงนะครับก็ทำให้ ชีวิต ประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้ามีความมั่นคงนะครับ ต่อไปดูเรื่องการงาน 2564 ชาวตุลจะเป็นไงบ้างนะครับ เนื่องจากชาวตุลค่อนข้างจะโชคดีนะครับถ้าดูภาพรวม <coughs> โทษฮะ ถ้าดูภาพรวมของดาวใหญ่นะครับได้ปทุมเกณฑ์ และนรอุดมเกณฑ์หรือดวงเศรษฐีจากดาวพฤหัสและดาวเสาร์เป็น4กับลัคนาเนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ ทั้งการงานและการเงินดีขึ้นนะครับ ชาวตุลจะมีธุรกิจการงานที่ขยับขยายได้ดีขึ้นและมั่นคงมากขึ้นนะครับแต่ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับเพราะดาวทำมุม จตุโกณถึงกันเนี่ยนะครับและทำมุมจตุโกณถึงลัคนาด้วยนะครับ การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับชาวตุลบางคนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์งานใหม่ๆหรือโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ ขยับขยายธุรกิจใหม่นะครับ ต้องใช้ความรู้ความสามารถเข้าไปบุกเบิกแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการหรือผู้บริหารต้องระวังลูกน้องสร้างปัญหาทำให้งานเสียหายนะครับ ลูกน้องบางคน อาจจะลาออกบางคนก็ดื้อเกเรติดสุรายาเสพติดก็มีนะครับ ก็มีผลทำให้งานเสียหายได้นะครับ โครงการใหม่ๆต้องเลือกลูกน้องที่ดีเข้าไปทำนะครับไม่งั้นก็จะทำให้การงานเสียหายได้เหมือนกันนะครับ มีบางคนลาออกนะครับบางคน ถึงแม้จะมีบริวารหรือลูกน้องลาออกนะครับก็สามารถหาคนดีๆเข้ามาเสริมทีมงานได้นะครับ หรือลูกน้อง บริวารบางคนก็อาจจะเจ็บป่วยหรือสูญเสียนะครับก็อาจจะมีผลกระทบกับเรื่องการงานนะครับ ชาวตุลจะพบกับคู่ค้าหรือคู่แข่งที่แข็งแกร่งนะครับแต่ถ้าเอาชนะได้นะครับ ก็จะทำให้ธุรกิจแข็งแกร่งมั่นคงยาวนานมีผลตอบแทนมากมายมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นขอให้อดทนสู้ๆพยายามแก้ไขปัญหานะครับ ถึงแม้จะเหนื่อยหนักแค่ไหนแต่ก็สามารถฟันฝ่าการงานให้เจริญก้าวหน้าการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ต้องห่วงดวงกำลังขึ้นนะครับ มาดูด้านการเงินนะครับชาวตุลจะมีฐานะการเงินที่ดีมีความ มั่นคงกว่าปี 2563 ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากปลายปี 2563 เนี่ยดาวการเงิน โคจรวิปริตนะครับก็ทำให้การเงินมีปัญหาบ้างนะครับ หรือช่วงมีเงินมาก็มักไปใช้หนี้สินนะครับ การเงิน ผันผวนปั่นป่วนในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับแต่ปีนี้นะครับดาวการเงินโคจรตามปกติเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ สู้แล้วรวยนะครับ ชาวตุลจะมีเงินหมุนเวียนดีขึ้นนะครับเพราะดวงได้นรอุดมเกณฑ์หรือดวงเศรษฐีเนี่ยนะครับแถมยังได้ดวงปฐมเกณฑ์มีผู้หลักผู้ใหญ่การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ ทำให้การงานและการเงินดีขึ้นนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละไม่มีอะไรได้มาแบบง่ายๆนะครับ เพราะแม้จะมีรายได้มากขึ้นนะครับ ก็มีรายจ่ายเยอะเหมือนเดิมนะครับรายจ่ายยังเยอะอยู่เนื่องจากดาวราหูนะครับจรมะเร็งเรือนการเงินนะครับ และ บางช่วงนะครับที่ดาวการเงินของท่านจรเข้ามรณะและวินาศก็อาจจะมีเหตุให้ใช้จ่ายเงินเยอะนะครับ คือช่วง 24 กุมภาพันธ์ถึง 14 เมษายน 2564 นะครับช่วงแรก และช่วงที่ 2 คือ 6 กันยาถึง 21 ตุลาคม 2564 นะครับ ช่วงดาวพฤหัสจรเข้าวินาศในตอนนั้นนะครับ บางคนก็โทษทีนะครับดาวการเงินจรเข้าวินาศคือดาวอังคารนะครับ บางคนก็มีภาระหนี้สินเกี่ยวกับเรื่องบ้านและรถยนต์นะครับเพราะ ด้านการเงินดีขึ้นบางคนก็อาจจะไปซื้อรถซื้อบ้านนะครับทำให้มีภาระหนี้สินนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้วางแผนการเงินให้ดีนะครับ จะได้ไม่ช็อตในช่วงที่ต้องใช้เงินเยอะๆนะครับหรือต้อง เตรียมเงินสำรองเผื่อมีเหตุฉุกเฉินนะครับ เพราะว่าอาจจะมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นเช่นนะครับ พ่อแม่เจ็บป่วยนะครับต้องมีเงินสำรองค่ารักษาพยาบาลนะครับหรือมีเงินคอยดูแลนะครับ หรือเตรียมเงินสำรองไว้เผื่อมีเหตุต้องซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์นะครับ เพราะดาวเสาร์อย่างที่ พูดไว้แต่แรกนะครับถ้าเป็นดาวเสียจรมาเป็นกาลี นะครับอยู่พันธุก็มีเหตุให้ซ่อมรถซ่อมบ้านหรือพ่อแม่เจ็บป่วยนะครับ มาดูด้าน ความรักคู่ครองนะครับ ดาวความรักคู่ครองกับ ดาวการเงินของชาวตุลเนี่ยนะครับเป็นดาวดวงเดียวกันนะครับเป็นดาวอังคารนะครับ ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาชาวตุลบางคน ไม่ใช่ทุกคนนะครับขอย้ำนะครับไม่ใช่ดวงนี้บางคนก็เป็นไปตามคำทำนายบางคนอาจจะไม่ไปเป็นไปตามคำทำนายก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ละท่านนะครับ ยังบางคนยังมีปัญหาเรื่องคู่ครองคนรักอยู่นะครับยิ่งถ้าใครมีดาวมฤตยูดาวอาเพศเนี่ยนะครับในดวงเดิม เป็นดาวลอยอยู่เรือนอริมรณะหรือวินาศนะครับและดาวมฤตยูจร อยู่ในเรือนคู่ครองในตอนนี้นะครับ5 ปีมาแล้วนะครับ จนถึงกรกฎาคมปี 2565 เนี่ยมีเกณฑ์ทำให้คู่ครองคนรักเจ็บป่วยสูญเสียบางคนก็เลิกราหย่าร้างนะครับ ไม่จากเป็นก็จากตายนะครับ บางคนก็เลิกกับคนเก่าแล้วก็มีรักใหม่แต่ในปี 2564 เนี่ยนะครับความรักคู่ครองของชาวตุลดีกว่าปีที่แล้วนะครับดีกว่าปี 2563 ที่ผ่านมานะครับ เพราะดาวเกี่ยวกับคนรักคู่ครองโคจรตามปกตินะครับดาวอังคารไม่วิปริตเหมือนปี 2563 นะครับ คน โสดนะครับชาวตุลที่โสดก็มีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนหรือเป็นเพื่อนร่วมงานที่เคยเข้าไปบุกเบิกธุรกิจใหม่ๆด้วยกันเนี่ยนะครับโครงการใหม่ๆ หรืออาจจะเคย ไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันเท่าไหร่นะครับแต่กลับมา สนใจกันในตอนนี้นะครับ คนมีคู่นะครับความรักคู่ครองก็ยังรักกันดีนะครับ ความรักก็ถือว่ายังโอเคไปกันได้ดีนะครับ แต่อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับในช่วงที่ดาวอังคารเนี่ยนะครับดาวความรักคู่ครองจรเข้าเรือนมรณะและเรือนวินาศคือ ช่วง 14 กุมภาถึง 14 เมษายน 24 กุมภาถึง 14 เมษายน 2564 นะครับ และช่วง 6 กันยาถึง 21 ตุลา 2564 นะครับ ดาวความรักกับดาวการเงินเป็นดาวดวงเดียวกันเพราะฉะนั้น ชาวตุลเนี่ยขาดเงินแล้วขาดรักนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> อย่าให้กระเป๋าแห้งก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวกระเป๋าแบนแฟนทิ้งนะครับ ขาดเงินขาดรักนะครับ ต้องหาเงินให้เก่งนะครับความรักจะได้ดี มาดูด้านอุบัติเหตุและสุขภาพนะครับโดยรวมแล้วถือว่าชาวตุลมีสุขภาพดีนะครับแข็งแรง ยกเว้นนะครับชาวตุลผู้สูงวัยนะครับ แต่ก็มีเกณฑ์เป็นโรคเครียดได้เพราะดวงดาวทำมุมจตุโกณถึงกันเนี่ยนะครับนะมีดาวเล็งและดาวฉากกับลัคนาเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะ มีชีวิตที่เหนื่อยทีเดียวนะครับมีปัญหาจุกจิก ให้คิดวิเคราะห์และแก้ไขนะครับ ขอให้อดทนรอคอยนะครับ ส่วนใหญ่ปัญหาสุขภาพมักจะเกิดกับคู่ครองหรือผู้ใหญ่ในครอบครัวนะครับเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ แต่ก็มีเกณฑ์เจ็บป่วยในช่วงที่ดาวประจำตัวเนี่ยครับจรเข้าเรือนอริมรณะวินาศกับดาวประจำตัวหรือดาวประจำราศีคือดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับ ช่วงแรก19 มีนาถึง19 มีนาถึง 12 เมษายนนะครับช่วงที่ 2 6 ถึง 30 พฤษภานะครับ ช่วงที่ 3 14 สิงหาถึง 8 กันยาช่วงนี้ก็ระมัดระวังดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ หรือในอีกช่วงหนึ่งนะครับ ถ้าใครมีดาวอังคารเดิมในดวงเดิมเนี่ยนะครับลอยอยู่เรือนอริมรณะวินาศแล้วจรมาเป็นกาลีทับลัคนาของชาวตุลในช่วง 21 ตุลาถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2564 นะครับเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุ การเจ็บป่วยหรือการผ่าตัดนะครับ นี่แค่เป็นการเตือนนะครับไม่ใช่จะเกิดกับชาวตุลทุกคนนะครับ มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงใครนะครับถ้าพื้นดวงดีก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าวิตกกังวลตีตนไปก่อนไข้นะครับแค่ ไม่ประมาทและสร้างบุญกุศลก็จะอาจขจัดปัดเป่าเพศภัยต่างๆลงไปได้นะครับบุญกุศลจะช่วยคุ้มโทษคุ้มภัย คุ้มครองอันตรายทั้งปวงของชาวท่านของชาวตุลนะครับ การดูดวงแบบภาพรวมของคนก็บางคนก็ตรงบางคนก็ไม่ตรงนะครับ ตรงมากตรงน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงและบุญวาสนานะครับ และดาวจรที่มาสัมพันธ์ดีหรือสัมพันธ์ร้ายกับลัคนาเนี่ยนะครับ ข่าวดีนะครับดูดวงฟรีที่สถานีวิทยุ FM วิทยุ FM 97 นะครับวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับดูดวงตั้งแต่วันจันทร์ นะครับคิวของผมวันจันทร์ 4-5 โมงเย็นทุกวันนะครับ เดือนหน้าอาจจะปรับเข้ามาเป็นช่วงเที่ยงวันนะครับ ดูที่สถานีเนี่ยคือคุยทางโทรศัพท์ แจ้งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมันจะแม่นกว่าการดูดวงทาง YouTube นะครับถ้าใครสนใจก็ ทักเข้าไปในรายการได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 022763632-3 022763632-3 นะครับ หรือต้องการให้แน่ชัวร์นะครับ ต้องการดูดวงกับอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มโดยตรงนะครับก็ตามเบอร์โทรศัพท์และ ID Line ที่แจ้งไว้นะครับ แต่ ID Line ของผมเต็มนะครับตอนนี้บางคนก็แอดได้บางคนก็แอดไม่ได้ก็ SMS ID Line มาก็ได้นะครับให้ผมแอดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังลดราคาสู้โควิดไปด้วยกันนะครับลดราคา 50% นะครับ ท้าพิสูจน์ความแม่นไม่แม่นยินดีคืนเงินนะครับ ก็ลองดูก็ แถมยังลด 50% อีกต่างหากนะครับขอบคุณชาวตุนทุกท่านนะครับที่ติดตามฟังคลิปของอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับใคร กดไลค์กดแชร์และกดติดตามขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขตลอดปี 2564 ขอให้โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ